เราก็ไลฟ์สดได้เรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวไปหางาน หาของก่อนเดี๋ยวหาของก่อน ของน่าจะอยู่เมื่อวานนี้มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย ทาวบองนะฮะไม่ใช่ชื่อเป็นรหัสนะครับทาวบอง เป็นการทำแฟบร้าว ให้ร้าวอย่างเดียว นะ รู้สึกว่าเมื่อคืนมีเสียงด้วยนะใช่ปะ ทำเสียงได้ไหม โอ้ผมเอาคลิปทิ้งหมดเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวดูว่า ไม่ได้เก็บนี่ไงอ๋ออยู่ยังอยู่ เดี๋ยวดูว่ามีไหมนะ จะมีไหมนะ ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมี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 นี่ไม่มีครับลบเลย นะครับ โอ้โหอย่างยาวอ่ะ sound effect นี่ เนาะนี่อะไรแปลงเพลงไม่เอาไม่เอา ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา ไม่เอาตรงนี้ นี่คืออะไร นี่อะไรเนี่ยรถคืออะไร ลบไป ลบไป นี่เหรอนี่เหรอ ไม่มีนะครับ ทอบองทอบองทอบอง กรุงเทพตกหนักนะครับ โอเคมืดมาแล้วเหมือนกันแหละที่นี่แหละเดี๋ยวก็คงมานะฮะ ขโมยเสียงจะไปขโมยเสียงสักครู่เดียว จะทำได้ไหม จำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ว้ายตายแล้วเจ้าข้าเอ๋ย นี่ไง นี่ เรามีนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย เราไม่น่ามีปะ ลบเลย ลบเลยจ้ะ นี่อะไร บิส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 อ๋อนี่ไงเดี๋ยวเราจะขโมยเสียงชุดนี้ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ดิ ใช่ครับนี่แหละ เราจะขโมยเสียงชุดนี้นะฮะ จริงแล้วมีหลายชุดแหละแต่ว่าผมไม่รู้ว่าไว้ไหนละ นี่ไง นี่ เป็นจานขโมยที่ถนัดแล้ว วันนี้ยังไม่ได้นอนกลางวันเลยนะ ทบอง เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์หน่อยนี่ ให้ดูน่ารักฟุ้งฟริ้ง เป็นจานชโมยชโมยชโมย ว่างๆนะฮะก็เขมวพุงไว้ค้างไว้แล้วก็หายใจไป เขมวพุงแล้วก็หายใจไว้ นะจ๊ะ ทำแค่นี้พอทำให้ตัวเองรู้สึกอะจบ พอมันชินก็ ขย้อนนะฮะเอาพุงมาเขย่าเล่น เขย่าพุงเล่นน่ะแล้วก็หายใจตามปกติไป นี่อะไรเนี่ย เทพาจิรา
นะครับว่าผมทำอะไร แต่ผมจะบอกให้รู้ว่าผมทำอะไรนะครับ ผมจะมาดูคลังงานที่โปรดิวเซอร์เขาวาง
นั่นอ้าว งามไส้
อา ไม่มี
คืออะไร
ใครอยู่เลยค่ะตามสบายโอ้โห เ
พวกนี้หนีเที่ยวพวกนี้หนีเที่ยว เดี๋ยวก็
ต็มที่นะคะ
พาคุณแม่มาทานพาลูกเล็กมาทานข้าว
อันนี้กี่เดือน3 เดือน
ค่ะ
อ่อนๆอุ้ย
3 เดือนกว่าค่ะเกือบ4
ค่ะ
เดือน
เอ้ยผู้ชายมาผู้ชายมา ผู้ชาย
ตาบอง
มาโอ้โห
ทาบองค่ะ
บอก
ทาบองค่ะสวยค่ะ กินได้ค่ะทาบองแล้วกินได้ สวยค่ะ
ไม่มีใครอยู่เลย
โอเค โป๊ะ จบจบ โอ้โห เราต้องโหลดมาก่อนนี่ไง เราโหลดตัวไหนอะ โหลดตัวยาวค่ะ นี่นี่โหเก่งเดี๋ยวนี้เก่งนะคะ นี่นี่ นี่นี่เก่งค่ะอุ้มหาย อือฮึ อือฮึ อืม อืม โอเค ได้โป๊ะ ขอเสียงก่อน จบ นี่ครับ แล้วก็ copy กึบ เอาอะไรเอาแสงครับ เอาแสงมาแมท นี่ไง นี่ไง โอ้โหบานเบิก บานเบิกครับ เป็นแควนคนชนทองทนหน่อยนอน พี่นี้ไม่มีเงินทอน มาร้อนรัดควานรันบัน นี่แล้วก็ copy เสียงมาวาง วางสิ นี่ ไม่พอด้วย เมื่อไม่พอใช่ไหม ไม่พอก็ต้องเอามาอีก อ่ะ อ๋อ ขอโทษขอโทษขอโทษโอเคไม่ได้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  ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้ อืม คือนั่งอยู่ปกติครับสามารถแถวบอพอไปแมวร้าวได้เลยให้มันร้าวอ่ะให้มันร้าวเนี่ยเป็น static ร้าวเป็น static คือความนิ่งครับ นิ่งให้ได้ในขณะที่เราเคลื่อนที่ยังได้เลยนะ คือเราแฟบร้าวไว้อะแล้วเราเคลื่อนที่ ในขณะเดียวกันน่ะที่เราเคลื่อนที่อะครับอีตัว dynamic อะ มันก็เป็นตัวของย่อขยายที่มันหายอากาศเข้าหายอากาศออกอันเนี้ย ไม่ต้องไปใส่63 64เลยหายอากาศตามปกติไป นะฮะ ทำปกติไปเลยครับ ทำให้มันเป็นปกติไปแล้วเดี๋ยวรู้เรื่องเองนะครับ นี่คือการทำให้ ธาตุไฟฟ้าอยู่กับตัวเราตลอดเวลา เป็นการกระตุ้นนะครับ คืออย่างนี้ฮะโดยปกติธรรมชาติเราจะไม่รู้สึกเพราะมันละเอียดมากมันอ่อนอะคือ ที่มันไม่รู้สึกมันมีความเป็นเส้นผมบางภูเขาอยู่ มันเล็กขนาดนั้น ทีนี้ไอการที่เราไปกระตุ้น ความรู้สึกเราไว้เนี่ย นั่นแหละครับ เราให้เส้นผมเนี่ยมันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ <laughs> ใช่ไหมในขณะที่มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวมันก็จะผ่านกระบวนการของการแลกเปลี่ยนอากาศให้เกิดความร้อนไอตัวความร้อนเนี่ยแหละครับมันจะไปทำละลายเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เป็นเส้นผมครับ หรือเป็นเส้นหมี่ ใหญ่สุดไปหาเล็กสุดเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองทุกอย่างองคาพยพในตัวมันจะไปของมันเองครับ นะครับผิวชั้นนอกจะเป็นยาชื้นนะครับส่วนตัวภายใน สักครู่นะครับสักครู่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่โทรมาฮะผู้ใหญ่โทรมาบอกว่าในพระราม2แล้วก็กรุงเทพตอนนี้ตกอย่างหนักครับ หนักแบบบรัดปะเต๋อช่วงนี้ไปดูข่าวที่มอสโกได้เลยนะครับมอสโกจากหนาวสุดหิมะละลายอ่ะ ย้อนแย้งอย่างแรงอ่ะไปดูได้นะครับถ้าได้ตามข่าวอย่าลืมนะว่าหลังคาโลกปิดสนิทเรียบร้อยนี่จ้า ไปดูข่าวคือเวลาดูกระดานข่าวเนี่ยที่ผมพูดอยู่เนี่ย ผมแผ่วร้าวนะ สำหรับคนที่ท้องแข็งไปแล้ว สำหรับคนที่ท้องแข็งไปแล้วมีวิธีที่จะดึงกลับมาได้อยู่2ทาง 1ไปเขย่ายักษ์ นะครับมี buddy แต่ก่อนจะมี buddy ไปทำเองก่อนคือเบอร์2กับ 2.5 ให้มันชินก่อน พอชินเสร็จปุ๊บหา buddy ให้เขาทำเบอร์1ให้ พอทำเบอร์1ให้ เสร็จปุ๊บถ้าสามารถไปเบอร์3ได้ก็ไปถ้าไปไม่ได้ ก็ ทำเบอร์1เบอร์1เสร็จทำไงต่อ หา buddy ที่เป็นคู่หูเลยครับ นะใช้กำปั้นเนี่ย ครับ ค่อยๆกดลงไปที่หน้าท้องแต่คนที่กดให้จะต้องรู้จังหวะการหายอากาศนะครับ คนที่กดให้จะต้องเดินระบบความร้อนในร่างกายตัวเองก่อน พอเดินระบบความร้อนในร่างกายตัวเองได้จนมียาชื้นเสร็จปุ๊บค่อยไปกดท้อง กดท้องคู่หูนะครับคู่บัดดี้ กดจนกว่าจะเจอเจ็บเจ็บปุ๊บปล่อยเลยนะครับแล้วดูจังหวะการหายอากาศด้วย ก็เลยกดเข้าเนี่ยนะครับดันเข้าเนี่ยครับ ค่อยๆดันเข้าตามอะไรครับตามการหายอากาศออกของพุง ตามการหายอากาศออกของพุงของคนที่เราจะช่วยนะครับ และจังหวะนี้ดีที่สุดสำหรับผมนะขีดเส้นใต้นะควรเป็นบุคคลที่เป็นคนคนเดียวกันครับ ไปคิดเอาเองโตแล้ว เป็นบุคคลที่เป็นคนคนเดียวกัน เขาเรียกว่าดันไปให้สุดเจอเจ็บเมื่อไหร่เนี่ยทำมาเงกอะทำมาเงกหน่อยเนี่ยครับให้มันมีตัวแหลมๆหน่อย สุดเจ็บปล่อยออก นะครับ ไม่ใช่ต่อยนะค่อยๆกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยตามหน้าท้องที่มันแข็งนะครับ นั่นแหละครับกดไปนะครับกดค่อยๆทำอย่ารีบ ชัดเจนนะครับนั่นแหละผู้รับ ผู้ที่ถูกกระทำอ่ะก็จะมีความเปลี่ยนแปลงของความรู้สึก อย่าลืมนะผมไม่ได้เกี่ยวกับโรคไม่ได้รักษาไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นเรื่องความรู้สึกเป็นความพึงพอใจของผู้ให้และผู้รับ นึกออกไหมฮะ มันไม่พูดมันไม่มีอีกแล้วนะมันไม่ใช่แล้วล่ะ อะไรนอกจากนี้มันไม่ใช่มันเป็นความพึงพอใจของคนทั้งสองฝ่าย และหรือเป็นสิทธิโดยชอบตามธรรมชาติของเราเองที่เรา อะไรถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็เอาพุงเนี่ยครับ ไปในที่ที่มันเป็นมุมโต๊ะอะครับที่มันมุมทู่ๆอะ เสร็จปุ๊บก็ กดเจอเจ็บแล้วปล่อย แต่ในขณะนั้นก่อนหน้านั้นจะต้องเดินระบบให้มันร้อนแล้วนะครับ มียาชื้นเรียบร้อยแล้วค่อยทำชัดเจนเนาะเดี๋ยวผมจะตัดงานไม่เสร็จเนี่ยผมมานั่งคุยเนี่ย นะฮะล่าสุดก็แจ้งมาแล้วนะครับว่า ฝนตกนะครับตกหนักเลยนะครับแถวพระราม2นะครับผู้หลักผู้ใหญ่โทรมานะครับเมื่อสักครู่นี้ ที่เสียงมันตัดหายไปครับ ผู้ใหญ่บอกว่าฝนตกหนักมากเลยผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องพัดมาตรงนี้คือเนื่องจากว่าทำไมถึงตกเป็นหย่อมแล้วหยุดอยู่กับที่ตรงนี้น่าสนใจนะฮะหนึ่งความชื้นที่พื้นชั้นผิวนะครับ ชุ่มแล้วครับ นะครับชุ่มฉ่ำแล้วอ้าวเวน มันมาทั้งยวงเลยเอาใหม่ โป๊ะ ต้องตัดออกนะครับโป๊ะนี่ตัดออกเอาแต่เสียงนะครับ สองก็คือว่าบอสบอกว่ามันเกิดความสมดุลเรียบร้อยแล้วครับ มันสมดุลแล้ว นะครับมันคงที่แล้ว มันนิ่งแล้วมันก็อยู่กับที่แล้วทีนี้แล้วมันก็จะรั่วเหมือนฟ้ารั่วครับ นั่นแหละประมาณนี้ นะก็ลองดูครับลองดู ลองทำดู การรักษาตัวเองได้นะครับบอสบอกว่าเป็นสิทธิโดยชอบตามธรรมชาตินะครับไม่ได้ อะไรเป็นเรื่องตัวเรานะครับธรรมชาติเรา ไม่ใช่เรื่องตัวใครตัวใครนะครับหรือเรื่องตัวใครตัวใครนั่นแหละไม่ใช่ตัวใครตัวมันนะครับ นี่เป็นไงเล่าไงล่ะ <laughs> ล็อตนี้แหละเถลิดเถิดเทิงอ่ะ คือ TikTok เขายอม เขาเรียกอะไรนะทำไม คือพอเป็นแสงแหมปล่อยการปิดกั้นแสดงว่าไม่มีใครทำนะครับในโลกใบนี้ ไม่มีใครทำนะครับเอาแสงมาเล่นนะครับ เอาความสว่างมาเล่นเอาแสงนี่ว่า เอาความเป็นแสง นะฮะแสงส่องความสว่างใช่ไหมมีแสงแล้วก็ให้ความสว่างเนาะ ก็คงไม่มีใครทำในโลกใบนี้เขาถึงเกิดเปิดการปิดกั้นบ่อยที่สุดพอเป็นการ environment น่ะเป็นอุปกรณ์น่ะไม่ยอมเลยนะครับปิดกั้นตลอดนะครับ อ่ะชุดนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ได้ทั้งอะไรครับแสงและเสียงเลยครับ ชุดนี้เอาไว้ ป้องกันนะครับสร้างภูมิปกป้องคุ้มครองตัวเราตามนัยยะของแอลมี่ลอนะครับ ชุดนี้เนี่ยสบายระเบิดระเทิงเลย ทำแผ่วร้าวไปด้วยกระตุ้นให้เกิดความรู้สึก กระตุ้นให้เกิดความรู้สึก ตลอดเวลาตลอดวันตลอดศกตลอดคืนตลอดปี พอมันทรมานปุ๊บก็หายใจตามปกติไปพอสบายตัวเมื่อไหร่หายใจตามปกติได้ก็มาหาอากาศต่อก็แค่นั้นเองครับ ที่อ้อถึงว่าแถวบ้านมีฝนลงน้อยครับอ๋อครับผม ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวชุดนี้กำลังไป ชุดนี้ผมว่า ตะการตาดี นะครับ เนี่ยผมก็จะ เนี่ยพอเสร็จปุ๊บ เราสำหรับคนท้องหนานะครับก็เอามือโกยได้เอามือค่อยๆโกยช่วยนะครับ สำหรับคนท้องหนา ค่อยๆกดค่อยไล่ไปทีละจุดฮะ จำไว้เลยครับเอามือกดจุดไหนแล้วเจ็บนั่นแหละครับ กดไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะเบาเจ็บ ทำเองครับ ไม่ต้องไปซีเรียส เนี่ยไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ เนี่ยไปเรื่อยๆครับ โกยไป เห็นไหมพอปล่อยคามือมันก็หายใจมันก็สูดลมหายใจเต็มที่พอสูดเต็มที่เราก็เข้ายุชกัตเลยนะครับเนี่ยกดไป เนี่ย สำหรับคนท้องหนาส่วนคนท้องไม่หนาเนี่ยไม่ต้องใช้มือครับเพราะผมต้องการให้ใช้ความรู้สึกผ่านหน้าท้อง ในการที่จะ control ไปได้เลยครับไม่ต้องไปวิตกกระเพื่อมทีนี้นี่คือปลายทางต้นทางให้ดูของกินครับให้กินตัวเบา ต้องคำนึงด้วยนะครับว่ากินเบากินหนัก นะฮะ กินเบาหรือกินหนัก ทีนี้ตัวเบากินเบากินหนักกินหนักคืออะไรกินเนื้อครับ เนื้อไม่ได้หนักนะฮะแต่หมายถึงว่า ศักยภาพของพืชกับสัตว์ กินตัวเบา ศักยภาพของพืชมันเบากว่าสัตว์ มันเบากว่าสัตว์นั่นหมายความว่าอะไร เวลาเราทานสัตว์เราจะตัวหนัก แรงต้านเราจะเยอะ นั่นแหละเขาเรียกสะสมแรงต้านต้านอะไรครับหรือสร้างตัวถ่วงอ่ะ ทีนี้ตัวถ่วงตรงนี้ความถ่วงเฉพาะตัวนี้ ถ้า ระบบของย่อขยายดีก็ดีไปแต่ถ้าระบบของย่อขยายไม่ work ทำงานไม่เกินกว่า 60% กินอะไรเข้าไปมันจะสะสมหมดนะครับ พอมันสะสมก็ตกค้างในร่างกายมันก็เอาออกไม่ได้ นึกออกปะ ต้องไปออกกำลังกายกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมบอกตรงนะไม่แนะนำนะครับ ถามว่าดีไหมดีนะฮะเพราะผมก็เคยทำมาก่อนแต่เรามาถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะ เราก็มาเรียนรู้วิธีการที่จะทำตลอดเวลาเพราะกำลังกายเนี่ยมันออกทุกวันวันละ2 ชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงครึ่งหรือครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยมันออกช่วงเวลาเดียว เวลาสะดวกเวลาว่างใช่ไหม บางคนไม่มีเวลาไม่มีก็เรียกขี้เกียจด้วย กลุ่มขี้เกียจเนี่ยสามารถทำตรงนี้ได้เพราะว่าเงื่อนไขของที่พิธีเขาบอกมาคือขี้เกียจไม่เขาบอกมาคือขี้เกียจไม่ว่างไม่มีเวลาไม่อยากทำไม่มีตังค์เห็นไหมครับ ก็สามารถทำคาวบองได้นะครับเนี่ย ทำเองครับค่อยๆโกยไป เนี่ยคนท้องหนาๆโกยไปเลยครับกระตุ้นมันครับ เนี่ย จำว่ากระตุ้นให้มันเจ็บ เจอเจ็บปล่อยเจอเจ็บปล่อยเจอเจ็บปล่อย ในขณะเดียวกันเราก็หายอากาศเข้าไปยุชกัดให้เกิดความร้อนในร่างกายนะครับ โหยิ่ง เราทำในหน้าร้อนเนี่ยจะดีมากเลยนะครับเพราะหน้าร้อนเนี่ยเราจะดูดซับความร้อนได้ดีนะครับเนี่ยนิ้วโป้งก็ได้ครับกดลงไป ไว้กดเล่นลงไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวขี้แตกตดแตกนี่ถือว่าใช้ได้นะครับนั่นแหละ มันจะไม่ได้ตกค้างในร่างกายเรานะครับ นะทำไปนะ ทำเองครับทำเองดูแลตัวเองครับ เนี่ย กดซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา ให้เจอเจ็บ เพราะตัวเจ็บเนี่ยครับเป็นตัวที่ off switch อยู่ เราไปกระตุ้นให้เจ็บมันจะ on switch อีจังหวะ on switch น่ะถามว่าเมื่อมันเจ็บมันจะบอสว่านะมันจะกินพลังงานครับ ถามว่าพลังงานนี้มาจากไหนมันมาจากความร้อนที่ย่อขยายผลิตไงครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ขาดหายจากการหายอากาศนึกออกไหม เราก็ต้องผลิตอากาศให้เกิดความร้อนเพื่ออะไรจุดที่เจ็บอะครับมันจะดึงพลังงานลงไปมันก็เอาไปอะไรครับเอาไป on switch นั่นเองนะครับไม่ใช่นาฬิกานะ นะ เนี่ย แค่นี้เองครับไม่มีอะไรเลยให้นึกสักอย่างเดียวว่าช่วงบนตรงเนี้ยเป็นโรงงานผลิตความร้อนผลิตพลังงาน อีตัวหน้าท้องเนี่ยครับเป็นตัวสสารเราต้องทำละลายมันต้องละเลงมันแค่นั้นเองครับนอกนั้นถือเป็นกลไก ในการเคลื่อนที่อย่างเดียวเลยนะฮะอีตัวที่เรากำลังทำอยู่อะครับ มันอาศัยจังหวะของการเคลื่อนไหว ถามว่ามันเคลื่อนไหวผ่านอะไรผ่านตุ๊บตับครับ ตุ๊บตับเวลาเขา ignition น่ะ spark ทีครับ spark ไฟอะครับเขาจุดระเบิดนะครับจุดระเบิดเสร็จปุ้ง ถามว่าพอเขาจุดระเบิด ทีนี้ จุดระเบิดแล้วทำไมมันยังเขาเรียกระเบิดด้านน่ะ เพราะอะไรครับเพราะความร้อนมันวิ่งผ่านไม่ได้ครับ นึกออกไหมฮะเพราะมันเจอแรงต้านมันหนากำแพงมันหนาเนี่ยไอ้ชั้นผิวเนี่ยครับ ไม่ใช่ชั้นผิวนอกในนะฮะ อีความถ่วงจำเพาะของมันเนี่ยที่มันสะสมแรงต้านเนี่ยครับมันเป็นกำแพงอยู่ นะครับไฟฟ้ามันก็เลยไม่เดิน ธาตุไฟฟ้านะครับไม่ใช่ความร้อนนะ ธาตุไฟฟ้าเลย ก็คือความรู้สึกนั่นเองครสอ่ะครสไม่เดินความร้อนก็เดินไม่ได้ นึกออกไหมฮะ เพราะว่าอีครสมันอยู่ในความร้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรากระตุ้นให้อะไรครับให้มันเจอเจ็บให้ไฟฟ้าเนี่ย ก็คือไฟฟ้านั่นเองธาตุไฟฟ้านะ ให้มันถึงกัน ให้มันต่อเชื่อมกันมันนอนน่ะเหมือนไฟฟ้ามันตายอ่ะ เหมือนกระสอบข้าวอ่ะที่แช่น้ำอ่ะครับ นึกออกไหม เนี่ยเสร็จแล้วงานผมเสร็จแล้วผมเล่าไปด้วยก็ทำไปด้วยไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เราจะไปโพสต์ให้ดูถามว่าโพสต์ที่ไหนจ๊ะอ้าวตายแล้วผมก็ลืมไปดูเวลาว่ามันกี่นาที แป๊บหนึ่ง เชื่อว่าไม่ถึง3 นาที เหมือนถุงปุ๋ยแช่น้ำอะฮะแล้วก็มันบัง โอ้โห7 นาทีเนี่ย ไม่เป็นไรทำได้2 คลิป นะ ก็ ยอมรับคืออะไรอะ ปิดงานคำเชิญสำหรับวิดีโอไลฟ์นี้ปฏิเสธ คืออะไร FB อาชา อ๋อ2ออนไลน์ FB อาชา อ๋อ